ในโลกยุคสมัยก่อน การที่ผู้คนจะค้นคว้าหาความรู้ได้ ก็คงจะมีแต่เพียงห้องสมุดเท่านั้น ซึ่งมันเป็นอะไรที่ยุ่งยากมากๆ กับการที่เราจะได้รับคำตอบจากคำถามเพียงคำถามเดียว อีกทั้งยังต้องพบเจอกับผู้คนที่มากมาย และการจราจรที่แสนจะติดขัด มาวันนี้โลกของเราได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง และก้าวเข้าสู่โลกแห่งยุคเทคโนโลยีอย่างเต็มตัว และเรากำลังจะพูดถึงแอปพลิเคชันที่จะเข้ามาเป็นผู้ช่วยคนสำคัญในชีวิตคุณ NZ Chat ซึ่งแอปพลิเคชันนี้มีฟังก์ชันสุดล้ำที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็น Books เอ ไอ เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ที่จะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตคุณให้ง่ายแสนง่ายยิ่งกว่าเดิม คิดอะไรไม่ออกให้ถาม Books เหตุการณ์แผ่นดินไหวในหลายครั้งไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศ เราไม่สามารถรับรู้และก็รับมือกับมันได้เลย ว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นเวลาใด และสถานที่ไหนจากทั่วทุกมุมโลก และตอนนี้ทุกคนสามารถรู้ล่วงหน้าได้แล้วกับฟังก์ชัน NZ New เพียงเข้าแอปพลิเคชันมาแล้วกดตรงนี้ ไม่ว่าจะมีแผ่นดินไหวที่ไหนกับประเทศอะไร เราสามารถรับรู้ได้ถึง สามพัน กิโลเมตร และนี่จะเป็นอีกก้าวสำคัญที่ทำให้เทคโนโลยีนั้นไม่ใช่เพื่อความสะดวกสบาย แต่ยังสามารถปกป้องชีวิตของเราได้อีกด้วย ถ้าข้อความคือการเล่าเรื่องผ่านตัวอักษร ฟังก์ชัน Play ก็คือพื้นที่ที่ทำให้เรื่องราวในชีวิตคุณมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการสร้างคลิปสั้น หรือแชร์เรื่องราวประสบการณ์ของตัวเอง ทุกโมเมนต์สามารถถูกถ่ายทอดออกมาได้อย่างอิสระ และที่สำคัญสามารถส่งของขวัญให้กันได้อีกด้วย มาร่วมกันเก็บทุกโมเมนต์ดีๆ ในสมุดดิจิตอลเล่มนี้กับฟังก์ชัน Play ในสมัยก่อนคำว่าการประชุมมักจะหมายถึงการนัดเจอกันจริงๆ ทุกคนต้องเดินทางมารวมตัวกัน ไม่ว่าจะใกล้หรือไกล บางครั้งใช้เวลาเป็นชั่วโมง เสียทั้งเวลาและเสียทั้งค่าเดินทาง และถ้าใครติดธุระสักคน การประชุมนั้นก็อาจจะต้องเลื่อนออกไป แต่ในปัจจุบันโลกได้เปลี่ยนไปแล้ว การประชุมออนไลน์กลายเป็นสิ่งจำเป็น และไม่ใช่ทางเลือกอีกต่อไป และในตอนนี้แอปพลิเคชัน NZ Chat ก็สามารถประชุมออนไลน์ได้ รองรับผู้เข้าร่วมประชุมได้สูงสุดถึง สองร้อย ท่าน ภาพและเสียงคมชัด แชร์หน้าจอและไฟล์ได้ทันที และที่สำคัญฟรีทุกฟังก์ชันการใช้งาน สามารถดาวน์โหลดมาใช้งานกันได้แล้ว ทั้งในระบบ iOS แล้วก็ Android นะครับ ครบทุกฟังก์ชันจบทุกการใช้งาน NZ Chat